Channel จะแบ่งตังค์ยังไงจะรวมเดี๋ยวต้องมาก่อนไม่
Thank you 상 민 상 민 오 오
ตังมิน ตายแล้วแล้วกูจะแบ่งยังไงวะเนี่ย
상민 เก่งมาก
ไม่แบ่งกูเร็วไหมเนี่ย
ค่ะ상 민 เก่งมากมาก 뭐야 뭐야 잠깐만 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 에?
ไอ้ ตัง ตังมินเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ให้ ส่วนตัวอ่า
Stop stop stop.
stop ก่อน stop ก่อน thank you thank you
상 민 thank you thank you
อ่า อ่า
Thank you thank you ขอบคุณค่ะ
สังมินนี่
thank you.
boyfriend หงเย่สังมินเอาแหมไม่นอก
No! 상민 not my type.
แต่แต่บอกกันว่าก็คือได้ได้เห็นน้องหงมา um um last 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 time last time you stay Thailand um I I I watching you แบบ um video with สังมินน่ารักน่ารัก
น่ารัก
ใช่ไหมไป you you สงกรานต์ festival with สังมินเย่น่ารักน่ารักเห็นแบบเขา
ใช่
พี เค กันนะ แล้วก็ไปเล่นสงกรานต์ไปเล่นอะไรกันเป็นอะไรที่แบบน่ารักมากๆเลย
จริงๆน่ารักน่ารัก
จริง
จริงๆ I I see video.
อืม อ่าใช่ ใคร
I don't know.
ใคร
찰리
ใครมีคำถาม
가스 가스레인지 차 찰리 가스레인지 디 제이 첩 첩 첩.
อ่าอ่าอ่า no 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 ดีเจ คือคือขอขอคำถามน่ารัก วันนี้ต้องขอบคุณทุกครั้งที่เวลาใครมาขอบคุณที่พิมพ์กันให้เป็นเกียรติกันมากๆนะครับ ผมชอบมากเป็นอะไรที่น่ารักได้เห็นมิตรภาพที่ดีกันเนาะเจ๊ปูอ่านคำถามที่น่าน่าถามมาด้วยนะ มากามิน you you ask นี่เลยคริสติน่า about Thailand เลยอ่ะ
타일랜드 아?
yeah
잠깐만
กะละมัง
잠깐만
잠깐만
you know จะกะมังจะกะมัง
冷静
อ่าจะกะมังเป็นเรื่องจริง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
แป๊บนึง
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
แป๊บนึง放松
แป๊บหนึ่ง wait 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 say
呃wait wait 哦wait wait
yeah จะกะมังจะกะมัง
等等嗯wait 잠 깐 만 잠 깐 만 어
잠깐만 잠깐만 Korea Korea say 잠 깐 만 잠깐만 Korea.
ต้องบอกว่าคริสติน่าเนี่ย ช่วงหลังที่ตอนก่อนผมที่จะไม่ได้กระโดดเข้าไปตลกมาก
เข้าใจแล้ว
Wait a minute. Yes yes. แป๊บหนึ่ง
มีใครจำจำได้ไหมว่าช่วงหลังเนี่ยคือคริสติน่าเนี่ยจะสาราเจ็ดเนี่ยมาจากคริสติน่านะ
<laughs> Yes, you know.
I know I know
สาราเจ็ดเนี่ย
Before before.
사라지
คือ
I know 사라지
คือผมอะกระโดดเข้าไปห้องเขาทุกเช้าเพื่อให้แบบน้องๆมีคนแบบดูเยอะขึ้น แล้วคนตามขึ้นจนถึงพันสองพันคนผมก็โดดออก ซึ่งถ้าใครอยู่ตอนนั้นจะตลกมากผมจะอยู่แล้วแบบคริสติน่าจะสวดมนต์ให้ผมไปนรกทุกวันเลยนะครับ You remember you you อะไรนะสวดมนต์ภาษาจีนยังไงนะพี่ ที่แบบว่าเขาจะสวดมนต์ให้ผมทุกเช้าพี่จำพี่เป็นแอดมินพี่อยู่ใช่ไหมเขาจะสวดมนต์นะครับ
给他洗澡了。
สวดมนต์
อ๋อ
เมื่อไหร่ที่เขาทำเงี้ยปุ๊บเราสวดมนต์แล้วเอาตัวนั้นมาเคาะเคาะเคาะกับผมก็จะเตรียมกดเข้าไปในช่องเล็กไม่รู้จำได้ไหมจำได้เนาะเพื่อนๆจำได้ไหมพอกดเข้าไปในช่องเล็กเขาสวดมนต์ผมเข้าไปอย่างเงี้ยเออ
사라져.
พอสวดเสร็จปุ๊บผมก็โดดหนีออกไปน้องๆน่ารักมาก ให้แบบเพื่อนๆได้พิมพ์พูดคุยกันน่ารักน่ารักเพื่อนๆจำได้นะสนุกมากเนาะช่วงนั้นอ่ะ จำได้ทุกคน everyone remember จำได้จำได้
Yeah.
จำได้
เข้าใจ Remember.
แล้วจะมีพวกหนึ่งนะ เข้าไปดัก
Wait.
แคปหน้าจอกูไปประจาน <laughs> เข้าไปดักแคปหน้าจอผมนะ เวลาเข้าไปห้องน้องเพื่อไปประจานให้ให้นี่โกรธกับให้ เอฟ ซี ของกามินโกรธแต่ว่าไม่มีใครโกรธหรอกคือผมมาเข้าไปแบบบริสุทธิ์น่ารักน่ารักเพราะถ้าอันนี้ผมก็คุยทั้งหลังไปแล้ว แต่นี่คือเราแบบน่ารักน่ารักทุกคน
น่ารักน่ารัก
กามินโซน่ารัก เต้นเต้นอ่าทุกคนทุกคนอยาก see
จุ๊บจุ๊บ
กามิน watching and อยาก
Yes, กามิน so น่ารัก
see you and Christina dance น่ารักน่ารักอ่ะ you you want what song แบบน่ารักน่ารักสบายสบาย
Melon song.
โอ้
Melon song
อ๋อ
เออ Melon song
เมลูซุง